เป็นยัง ได้ได้เวลา เออ
แต่มันนั้นเจ้านะ
สบายดีพี่น้อง
กูบ่ได้หันกล้องมาหาสู
เอา เอา โอ้ย
ดาวดำไปดาว
น้ำ
มา
น้ำมาแล้ว
รับไม้จริง
อีจุดจะรามมันยังดีวะ
ครับเย็นไปนั่งแล้ว
กูบ่ได้หันไปหาสู วินาทีประจันหน้าพี่น้องจ๋า
สบายดีค่ะ
ตีนกูสิยันมึงไปนี่
อ้าวครับ อ้าวไปเก็บอยู่ปากที่เอียง
อาคาแล้วกล่องมาหน่อยดาม ตัวใดวะ ตัวเปเป้แหละ
อ้าวอย่างได้ได้ อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่น้อง
บินได้
บินได้
เออ
เนาะหลังจากที่เวลาผ่านไป
บินไปแล้ว
กะ จักอิหยังแหละเยียวยาบ่ฮู้ เนาะจากที่ดราม่ามา
เอากล้องตัวนั้นดำ
เขาสิหาว่ากูคนเบิ่งเขาสิหาว่ากูนี่แหละตอแหลสร้างเรื่องขึ้นมา เอาสิ แล้วสิเว้าสิสิเว้าให้ฟัง อีหัวโปกกะโหลกกะลาขึ้นมานั่งพี่ มึงน่ะนั่งอยู่หัน
อืมขึ้นเลย
มาสักแล้ว
ถูกปะตั้งว่ากันเฮ้ยดอกมึงกูโล
หมู่เพื่อนเนาะเฮ้ยยังแล้ว
อ่ะ
แค่แต่ว่า
มีหยังกูสิเว้าหยังกัน
จัดไปพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดีสุหมองสุบอนเด้อ
น้ำมึงไปโรงเรียนสิ
นี่
มื้อนี้ก็สิมา บอกพี่น้องเนาะก็ให้เข้าใจกันเฮากับจอย
น้ำชอนใส่ เจ้าหล่อนะ
ก็คือ
นะ
เป็น
อยากเป็นเอ่ออยากคบกันนานๆก็คือเป็นหมู่เพื่อนที่ได้อยู่คบกันนานๆ
เออ
หมู่เพื่อนกันที่ได้คบกันนานๆแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ไก่กับจอยก็จะได้ร่วมงานกันอีกเดี๋ยวมันสิ เบิ่งหน้ากันยากคันเฮาเป็นแบบนี้กัน
เออ
อืม เฮาก็เลย โทร ตรงกันแล้วเรียบร้อยแล้วก็คือสิมาออกสื่อให้พี่น้องเบิ่งเนาะให้พี่น้องฟัง
เบิ่ง
ว่าเฮาก็เป็นเพื่อนกัน
เออ
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มีหยังก็ช่วยเหลือกัน คือเก่าแต่ ไก่ก็เพื่อให้ เอฟ ซี เข้าใจเนาะสบายใจก็
เออ
ไก่ก็อยากขอโทษ
เว้าไปพร้อมว่ากูบ่ได้ตอแหลเดี๋ยวกูสิว่ากูสร้างเรื่อง
โดย
จ้าไม่ตอ
สูขึ้นมา
บ่
แลค่ะ
บ่บ่เกี่ยวไก่บอยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่
อืม ก็คือ ที่ไก่มาออกคลิปไอ้บอยนี่ก็คืออยากให้พี่น้องทุก
ให้กันอลีมื้อนั้นแม่นบ่โอ๊ย
เออให้กันอีหลี
อ่า
เออสู้ให้กันอลี
อืม
จ้าบ่
อืม
ในแล้วก็ในใกล้นำ
ให้กันอีหลีมื้อนั้นน่ะ
อืม
ก็แบบตอนนี้ก็เวลานี้ก็เข้าใจกันแล้วเฮาก็เป็นหมู่เพื่อนกันเนาะ
แม่น
เออ
เข้าใจกันพี่น้อง
อืมเข้าใจกันแล้ว
มันต้องเครียดหยังมากมาย
แม่นบ่อีจอย
บ่ได้เครียดบ่เครียดเฮาตัว
แม่น
มึงสิบ่คิดอยากสีมันอีกติ
บอกค่ะ
อืม
เป็นหมู่กันดีเด้อพี่น้อย
โอเค เป็นหมู่กันเป็นเสี่ยวกันเอ้ยเสี่ยวกันบ่ตอนจักปีเลยอายุจักปีเลย
จ้ะ แต่สาวๆบ่ฮู้เด้อ
เฮาจะเป็นอ้ายเฮาจัก ค่อยๆอ้ายเสี่ยวเหรอ
ไอ้เกี่ยว ประมาณสามสิบ
เฮาบ่ฮู้ดอกว่าอิหยังที่เฮ็ดให้มันอัน
อืม
อันนั้นได้นะพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าแหละเนาะอารมณ์มันแปรปรวน
แม่น เขาก็ดินกันเลยพี่น้องต้องเครียดอย่างนั้นได้
นี่เรียนกันปกติเพราะ
ต้องเครียดอย่างนั้นได้
กูเปิดซบจนสิปกดังไว้แล้วเดี๋ยวนี้นะ ทางหลังนี่ เมื่อวานนี่น่ะก็บ่อยากเห็น จะไปหนีออกจากหัวตอนไหนคำแซนมันก็แล้วตั้งแต่เมื่อวานนี่
อืม หลายคนก็ ไป รุมด่าไก่เนาะไก่ก็ยอมรับผิดพี่น้องหลายคนก็แล้วไอ้แล้วก็ หลายคนก็เข้าใจบางคนก็ด่าไก่
อันนี้มึงต้องเข้าใจในความหล่อมึงได้
โอ้ย
อืม
เขาว่าหน้าข่อยคือหวกนี่ว่าหล่อบ่
แม่นว่านาคือห่วงนะ
นะ หน้าคือหวกนะ
ข้างโคกนั่น
ฮะ
ข้างโคกน่ะ
เออ
การ
ก็บ่ต่างกันดอกหวกกับคางคก
เออ
มีลายอ่ะหนาไก่ทั้งนั้นหนาคือกับปากกระสอบนั่นนั่นนี่หลายอย่างเนาะพี่น้องกับไก่ก็บ่ได้เครียดบ่ได้สั่งเนาะก็แล้วแต่พี่น้องที่จะสิเว้าเนาะเพราะว่า ก็เพิ่นก็
สู้สิบ่เฮ็ดจักเทื่อ
แม่นค่ะ
บ่เฮ็ดแล้วเฮาเป็นหมู่กันบัดนี้เนาะเฮ้ย
อืม
เป็นหมู่เป็นเพื่อนพี่น้อง
คนที่เดือดร้อนบ่ได้แม่นมีแต่สู้สองคน
แม่น
ไผแหน่
เจ้า
อืม
<laughs> นับเลย
แม่กู
เออ
คุณป้าค่ะ
อืม
ป้านำ
เออ อืม
ขอโทษหลายๆขอโทษ
แม่น
อ้ายแล้วก็ขอโทษป้าเนาะ
คุณป้า เออ
ขอโทษท่านผู้ชม
เฟื่อข่าวเฟื่อข่าวแล้วพูนอิงข่าวอิงข่าวเลย
อ้าวเขาเป็นหมู่กันนะพี่น้อง
มึงบ่ต้องใกล้กัน
ว่าอ่ะ
นั่งไผนั่งมัน
อืม
มาอิงกูพี่เฮ้ย
อืม
เออ
ขอโทษพี่น้องกันเด้อตอนนั้นนักขาดใจเลยพี่น้อง
จนนั้นมึงสิมากมันอีก
ตอนนี้นางเข้าใจแล้วนางว่า
ยุ่งยากกู
ขอโทษหลายๆนางบอกนี่ไก่ก็ขอโทษหลายๆ
แม่
อืม
<coughs> ต่อไปก็สิลากกันไปอีกบ่นี่ หือ
ไปซื่อๆพี่น้องเออบ่เป็นดอก
ไปซื่อๆกับในฐานะหมู่เพื่อน
แม่เป็นหมู่เพื่อนกัน
อืม
เออ
หักชีวิตพี่น้อง
ไปแล้วบ่ให้มาอีกนะ
จ้าทำให้เสียหน้าเสียตาพี่น้อง
อืม
หมู่เพื่อนก็คือ
แม่นเพื่อนเพื่อน
ก็เฮาก็สิ บ่ได้เพื่อกันแล้วบัดนี้
เสียหน้าเสียตาแบบนี้เออไปมึงก็บ่ต้องให้มันเพื่อ
แม่
อืมบ่ได้เพื่อกันแล้ว
เออเอาเอาห่างไปนะ
ที่มาเพื่อคือเก่าบ่ได้เพื่อแล้วบัดนี้
อืม บ่แล้วตัวนั้นน่ะตัดออกไป
บ่ตัดออกไปเลยพี่น้องเอ้ย
ตัดออกไปพี่น้อง
บ่ให้มันเพื่อบ่ให้มันกอดแล้วหยุด
แม่นแม่น
ตัดออกไป
มึงอยากไปเลียไผก็ไปเลียอีนี่กะ
เนาะอืม
<laughs>
ตัดขาดเลยพี่น้องเป็นยังดอก
อืม อันนี้รถ กูจะสิเป็นประสาทย้อน มาเอาแน่ กูมาคิดตอนว่ามาเอาแน่ติกูน่ะเป็นหยังกูว่าโลดตกคลองสิตายซะดอก
แต่ไก่ก็รู้สึกผิดและไก่ก็เสียใจเลยพี่น้องไอ้บ่แม่นว่าสิเป็นเรื่องตลกเด้อพี่น้องไอ้เด้อ
เฮ้ย มากินไก่แล้ว
อืม มันบ่ได้เรื่อง
อืมมัน
เอาบุกมา
มันบ่ได้แม่นเรื่องตลกเด้อพี่
บ่แม่นเรื่องตลก
ดำ
เออ
น้องแล้วก็บ่ได้แม่นว่าสิเรื่องที่
ไปจัดการด้วยค่ะ มาหน่อยเนาะ
แม่น
สิสร้างขึ้นมาเดะ
ก็บางเทื่อพี่น้องคอมเมนต์ไว้เนาะว่าไก่น่ะเหมือนสะใจไปหัวเราะใน
อืม อืม
ในคลิป
ตัวนั่นแหละ
อืม
ก่อนเนี่ยที่ไปไก่กับคุโนะเนี่ยแต่กับแม่คุ
ตัวที่มันยางนั่นแหละ
แหลมมาดำเลย
โนะนำเนี่ย บ่แม่นคนสะใจเด้อบ่ได้บ่ได้ไก่บ่ได้เคยคิดแบบนั้น
มันตลก มันตลก
บ่ได้เป็นเรื่องตลกเด้อพี่น้องไก่ก็เสียใจ
มันมันแบบขำๆมันก็เลยอดบ่ได้แหละเนาะ
แม่นไก่ก็เสียใจเด้อพี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆคำใดเอ่อหรือว่าสิ่งใดที่ไก่เฮ็ดผิดพลาดไว้เนาะก็ตอนนี้เราก็เป็นหมู่เพื่อนกันเราก็ดีกันเว้ากันปกติอืม
ดีครับพี่น้อง
จับมือกันดูหา
นี่ไงพี่น้อง
จับมือเออใช่เสี่ยว
ข้างข้างนี้
อ่า
อีหัวโปก
เนี่ยเป็นหมู่กันพี่น้องเป็นหมู่กัน
ดีกันเลยพี่น้องเออ
เออเป็นหมู่กันหมู่เพื่อนกันจับมือแต่ถ้าจะมากอดมาความมันบ่แม่นหมู่เพื่อนพี่น้อง
แม่
มึงบ่ให้แล้ว มึงบ่ต้องให้มันกอด
เออโดยบ่ให้กอดแล้ว
อืม
แม่แม่เป็นหมู่กับพี่น้อง
เยี่ยมยังพี่ไอ้
โตมึงเองคือกันมึงบ่ต้องคิดอยากสีเขา
จ้า จ้าโอเคครับ
อืม
มาดามมากินยังดำมากินยังฮะ
เดือดร้อนกันเบิดที่
เป็นฮอนเบิดที่
อืม
กินครับ
กินปลาใช่ปะ
ไปนั่นก็ให้บ่นั่น
เออ
อืม
เออจะจะให้ใช่
ของนะ
ไอ้กะเฮาขอโทษเด้อจอยเด้อ
เอาไปยังเอาไป
อืม
เออ
ยังเออ
จังได๋ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
แม่
ที่เฮ็ดให้มีน้ำตาเนาะอืมที่
หักหมูหักแพ้พี่น้อง
อืม
เฮ็ดให้คิดที่ให้ให้มีความหวังเนาะ
อืม
จังได๋ก็ไก่ก็ขอโทษจากใจ
อืม
คือต่อไปนี้เฮาก็เป็นผู้เพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
ที่ดีเนาะที่ดีต่อกันมีหยังก็ช่วยเหลือกัน
อืม อืม
ในฐานะหมู่เพื่อน
อืม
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 มียังกับห้องกันคือเก่า
ฮ้องกันคือเก่า
คือเก่าพี่น้อง
อืม แต่ห้ามมาก
เออ
เอออย่าหามาต้องเข้าใกล้พี่น้อง
เออ
อืม
อืม
นั่นแหละพี่น้องได้ก็
อย่าตามเพิงมือก็ได้ จักเทื่อแล้ว
อ่ะ
โอ้ย
เพราะคุณนี่พาจับพี่น้อง
อ๋อขอโทษขอโทษอีกเทื่อเด้อจอยเด้อ
อืม
อีเหน่ามึงเอ้ย เอฟ ซี ซาจ่อยพอใจเด้อเป็นบักไก่มันขอโทษแล้ว
อืมขอโทษเด้อ
อีหัวโปกเนี่ยมึงต้องไปหาหมากไผ่กูบอกกันจากสี่ละสี่บ่ต้องมาก
อืม
สิ่งผู้อื่นวะ
อืม
อ่ามี เอฟ ซี สาวจอยเนาะหรือว่าใครก็ตามเนาะที่อยากให้ไก่มาขอโทษก็ไก่ก็มาขอโทษสาวจอยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ทำตาม อืม
ยอดเลยพี่น้อง
ให้นมมือนำบนนี่เลย
บอยบอก
บ่นบก็ได้เนาะหมู่เพื่อนกันแต่ก็นบมือ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี สาวจอยนบมือขอโทษแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เฮาบ่ได้นัดมันมาได้พี่น้องอันนี้เนาะ มันมาเองมัน จะมาหลักไปคุยกันตอนใดบ่จักนำหัวมันดอก
เออคุยกันเมื่อกี้แหละไม่ว่า
แต่มื้อวานนี่นะนัดมันออกมามื้อวานนี่
เออ
นัดมันออกมาเว้าเดี๋ยวภาษีอันนั้นเนาะ
แม่
เดี๋ยวสิเข้าใจผิดกันไปใหญ่ว่า
บวมบวมเลือกบีก็ได้
บ่ได้ว่าแตะบักไก่บักกาบพร้อม
เออ
มึงนั่นห้ามไปใกล้มัน
เออได้ค่ะเออ
เว้ากันได้ปกติไปหามไปกอดไปเฟือ
อืม อืม
โดยโดย
ไปหอมบ่เอาแล้ว
ได้ค่ะ
เขาก็ว่าให้บักกลับอยู่แล้วว่าเออเมียจ่อยเมียจ่อยสุดท้ายมาเป็นแบบนี้อีกเว้ย
เออ แม่นนั่นแหละ
อืม
แต่เฮาบ่เคยว่า
ก็แม่นทั้งสองคนส่วนนั่นแหละ
โดยโดย
เคยเว้าแบบดีๆกับมันมันระวัง
เคยแม่นแม่นเคยหาความหวังกับแม่นแต่ไก่ก็บ่คิดบ่ฝันเนาะว่ามันเป็นกัน
อืม มันสิรุนแรงปานนี้เนาะ
รุนแรงปานนี้
ถ้าสิขีดห่วย
อืม
กูกูสิไปซ้ำมันอยู่ได้
เออ
กินข้าวเลยเอามา
กินแล้ว กินกับลาบไก่
อืม
โตกินแล้ว
ขอบใจพี่น้องที่ติดตามนะพี่น้องเด้อ
มาฮักกะยา ขอพี่น้อง
ขอบใจหลายๆขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษเท่าจ่อยแล้ว
นางเอกองค์หญิงจ่อยพระมเหสีฮีโปก
โหดเกินพี่น้อง
อืม
เอาเลยตัวเป็นไม่ซีไม่ซีบ่เสียว
อืม
ห้องปฏิเสธเฮ้ย
อ้าว อีจ่อยกับ ผิด
เออ
อืมก็ว่าบ่ม่วน
เออ
กระเทยหัวโปกก็ว่าบ่ม่วน
เออ
อ่าพระมเหสีจอย
องค์หญิงเหรอ
พ่อพักกันได้พี่น้องเอาหน้ากับบริเคียบนะพี่น้อง
องค์หญิงจอย มาดามจอย
แต่จะพ่อพี่น้องพอพูดพอพอมวน
คุณจอย
อ๋อ
ลงท้ายกับอีกกระเทยหัวโปกคือเก่าหั่นแหละ
อืม พอพอมวนพี่น้องเอ้ย
<laughs>
แม่นมันสิเครียด เราก็เคยเว้ากัน
เคยบอกกันเนาะ
แม่
บ่ได้อยากคิดก็คันว่าคันว่าคนฟังเครียดแทนก็เครียดไปซะ
ว่าไปกัน อืม
ถ้าสิความรู้สึกตื้นปานนั้นก็ได้
อันนั้นมันจะจ่อยอยู่ ราชวังนี่เนาะนี่คืออันไหน
<laughs>
<laughs> เลยกันในหนังในหนังยามเช้านี่
อืม
แม่
วันเสาร์อาทิตย์นะ
พระมเหสีหีโปก
อืมพระมเหสีกระเป๋ารถเนาะ ตอนนี้แหละ
ก็ตามนั่นล่ะ
อืมตามนั้นแหละพี่น้องไก่บ่เคยเห็นสาวจ่อยมีน้ำตาแล้วเป็นเรื่องตลกเด้อพี่น้องเด้อไก่
แม่
อืม
ขอโทษหลายๆ บ่เคยคิดว่าเป็นเรื่องตลก ที่ยิ้มที่หัวนั่นก็คือแบบ อยากให้จักสิว่าเนาะอธิบายบ่ถือกันบ่อยๆข้อยก็บ่พูดกันเนาะ
อืม อืมเว้าไปมันก็ผิด
เว้าไปก็ผิด
อืมบ่เว้าเลยดีกว่า
บ่เว้าดีกว่าเนาะ
ลาไปน้อง
มึงเวียนเข้าไปหามันให้หยังกูบอกให้นั่งไกลๆกัน
ใช่ อ้าวเคยข้ามพี่น้องอืม
โอ้ย
เคยครับเคยครับ
บอกว่าเบียดกูพี่เออ
มึงนี่เฮ็ดให้คนหลายคนเดือดร้อน
ลาพี่น้องบ๊ายบาย
มึงนี่
อืม
โอ้เว้าได้อะลูกลูกไอ้บอย
อืมสมน้ำหน้าสมน้ำหน้ามันวะ
สนุกหนาพี่น้อง
<laughs> โอ้ยเอี้ยง
อืม
เราซ้อมหน้าค่อยบ่
สมน้ำหน้าสู้บ่ซองนั่น
<laughs> ดีใจนำเด้อที่เราเว้าได้อีกแล้ว
ว่าพี่น้อง
เออ
ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องจะน้อยปัจจุบัน เนาะ ตามนั่นแหละเนาะคนที่ติดตามเข้ามาแต่โดนน่ะเขาเจ้าสิรู้หรอกว่า
ว่าพี่น้อง
ก็
เราแลหรือบ่แล
โดยฝากติดตามไก่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะ บ่มีการแลเรานะ
อืม
เรื่องจริงคือเรื่องจริง
แม่น
พี่น้อง
อืม
ฝากติดตามช่องบอกไก่นะพี่น้องเด้อ
ขอบใจหลายๆ
มึงพูดฝากกล้องให้กูหน่อยเถอะเฮ้ย
ช่องแม่น้องเทนนะพี่น้อง
เออขอบใจ
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
อืม
ฮะ
ขอบใจเสี่ยว
กับสาวสาวเอิญนะพี่น้องภาษาหมอบอยพี่น้อง
น้องเอิญ
พังแล้วค่ะ
อืม
บ๊ายบาย
คนกดติดตามไก่ก็ หล่นลงพี่น้อง <laughs> หล่นลงกับฝากติดตามขึ้นนะพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ
ภายในสองวันบ่โหลดเลยบ่
อืมหล่นเลย
อืม เป็นพันป้า
โหลดแล้วมึงไปเฮ็ดให้มันหาย
อืม
มันก็สมควร อืม
ไปยังพี่น้องวันอืม
อืม
ขึ้นดีกันเลยพี่น้อง
เอาเป็นหยังหมู่เพื่อนกันที่ดีกัน
แม่น
เออ
บ่หายแล้วบัดนี้
บ่หายแล้วเรียกใช้กันแบบปกติอ่าสิบ่มีแบบกอดแบบ
แม่น
หอมแบบหรือว่าอิหยังเออเฮ้ย
ในส่วนนั้นตัดออกไป
บอกพี่น้องไปแน่ไอ้คลิปที่โตว่าว่า
จูบปาก
จูบปากเต็งมือวุ่นนะ
อืม
ตัวบ่ได้จูบปากเขาไอ้บอกพี่น้องมันตัวเว้าในคลิปวันนี้
ก็บ่ได้จูบเด้อพี่น้องอืม
นั่นหม้องนั้นมึงก็ว่าว่าจูบอยู่ซะ
บ่ผิด
โอเคบ่ได้
อืม
อืม
โจพี่น้องบ่ได้จูบปากแต่
แม่น
อืม
กอดกอดยอมรับพี่น้อง
อืม
บ่ผิดพี่น้องเอ้ย
อืม แม่นบ่
แม่น
อืม
กอดซื่อๆ
อืม
บ่ได้จูบพี่น้อง
อืม
ขอโทษขออภัยหลาย
พวกดาราใหญ่ต้องมาตั้งโต๊ะแถลงอยู่
<laughs>
จะแม่นโพดจะแม่นโพ
อันนี้ความจริงนะพี่น้องเด้อ
ส่ำนี้แหละพี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้อง
โดยโดย
จบเพียงเท่านั้น
ขอบบุญขอบคุณหลายๆขอบมกขอบใจหลาย
จบในบูธค่ะ
พ้อกันใหม่เรื่องอื่นดีกว่า
อืมเรื่องคนอื่น
ๆแม่นๆพบกันเรื่องอื่นพี่น้อง
อืม